สวัสดีครับ พบกับนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติกับ เรื่องราวดีๆทางสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องของการแพทย์แผนไทยที่ได้เล่าให้ฟังมาหลายๆ คลิปหลายเรื่องของการแพทย์แผนไทยก็ไม่ได้ต่างจากการแพทย์แผนปัจจุบันในเรื่องของการเรียนการเรียนรู้ต่างๆนะครับในเวชศึกษาเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาเรื่องความเป็นแพทย์ก็ซึ่งในคลิปก่อนเนี่ยผมก็ได้พูดถึงเรื่องของร่างกายของคนเราในภาพรวมหรือองค์รวมเนี่ยก็จะเรียกว่าเบญจขันธ์ซึ่งประกอบไปด้วยรูปหรือร่างกาย หรือลักษณะที่แสดงให้เห็นภาพชัดนะที่มีความเป็นรูปธรรม หรือรูปปรมัตถ์ ยี่สิบแปด กับเรื่องของนามหรือนามธรรมหรือจิตใจซึ่งจะอยู่ในรูปของขันธ์ห้าที่ชื่อว่า เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์รวมกับรูปขันธ์ก็เป็นเบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าซึ่งได้คุยให้ฟังไปแล้วในขณะเดียวกันในทางการแพทย์ก็จะดึงเอาส่วนสำคัญสำคัญในส่วนที่เป็นรูปเนี่ยออกมาศึกษาในรายละเอียดลึกเพื่อที่จะวิเคราะห์ความเจ็บไข้ได้ป่วยได้เพราะว่ารูปที่ถูกดึงมาเนี่ยจะถือว่าเป็นรูปที่เป็นตัวหลักเป็นตัวประธานเป็นที่ตั้งเป็นที่อยู่ของรูปอื่นๆที่เรียกว่ามหาภูตรูปสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ดึงเอาปริเฉทรูปซึ่งหมายถึงช่องว่างต่างๆในร่างกายขึ้นมาอีกหนึ่งชนิดรวมกันเป็นเบญจมหาภูตรูปนะฮะฉะนั้นเบญจมหาภูตรูปเนี่ยก็คือการเรียนวิชากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาในทางการแพทย์แผนไทยนั่นเองโดยเฉพาะเรื่องของธาตุทั้งห้า นะซึ่งมีความสำคัญ เรื่องของธาตุเนี่ยก็มีธาตุในทางเคมีก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของสารบริสุทธิ์ที่มีหน่วยเล็กที่สุดเป็นอะตอมถ้าถ้าแบ่งแยกออกไปแล้วเนี่ยก็จะไม่แสดงความเป็นสารหรือเป็นธาตุนั้นๆละเช่นธาตุโซเดียมโพแทสเซียมไอโอดีนคาร์บอนออกซิเจนไฮโดรเจนใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการจัดอยู่ในรูปแบบของตารางธาตุที่ผมพูดให้ฟังไปแล้วนั่นคือเรื่องของธาตุ